เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้ <laughs> โอ้โห กำลังจะพูดฟ้าก็ผ่าแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 2:30 นะครับในชีวิตจริงนี่แหละครับ หากคุณผู้ชมเอ้ยเสียงประตู เปิด เฮ้ย เดี๋ยวยังไม่พร้อมเล่นนะ เอาเลยคลิกขวาไม่ได้อ๋อเพราะ เฮ้ย โอเค เป็นแค่เสียงใช่ไหม ไม่มีอะไรหรอกแหละ แล้วยังมืดโหคุณผู้ชม เดี๋ยวผมยังไม่พูดเกินขอพูด เสียงอะไรมันเยอะแยะวะโอเคขอพูดเกินก่อนนะครับ ขณะนี้เป็นเวลา 2:30 นะครับคุณผู้ชมอาจจะไม่เชื่อผมนะครับผมมีหลักฐานครับ สิริตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้เวลา 2:38 น.
2 นาฬิกาด้วยนะ โอเคครับ นั่นแหละฮะคุณผู้ชม นี่คือเครื่องพิสูจน์ของผมนะครับโอเคถึงเวลาแล้วที่เราจะ มาเล่นเกมนี้กันตอน 2:30 แล้วกล้องไม่มีด้วยกดอะไรก็ไม่ได้แล้วเราต้องลงไป อย่างนั้นนะหรือ ผมลองเดินไปเฮ้ยมันมืดโอเคมันมืดเราไปไม่ได้ครับ เราต้องเดินกลับไป แล้วไอ้คนเมื่อกี้ก็เพิ่งมา ด้วย โอเค ปึ๊บใจดีสู้เสือเข้าไว้พาร์ท โอเคมาทางนี้ใช่ไหม เพราะว่ามันตกลงไปรูนี้อ่ะ เราต้องกลับมาทางเดิมอะนะ อะไรวะเอาแล้วรูที่แบบพังเมื่อกี้ก็คือ ซ่อมไปเรียบร้อยแล้วว่างั้นซ่อมตอนไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ มันจะกลัวทำไมเนี่ยอุ้ย ตกใจเสียง โอเคได้แบตเตอรี่แหละ มันต้องมีตะลุยเท่านั้นครับผม เฮ้ย โอเค ทำไมทางมันเปลี่ยนไปอ่ะ รอดผมเกลียดการรอด มันทำให้เรา แป๊บนึงนะครับ ผมเริ่มระแวงครับเล่นตอน 2:00ด้วย ก็น่ากลัว ไม่ได้รู้สึกแบบนี้มานานแล้ว แป๊บนึงเปิดกัน โอเค อาบน้ำได้ไหม ถูไม่ได้หรอ โหไม่เหมือน GTA เลยอ่ะ GTA ยังอาบได้เลยอะไรวะ มีอะไรไหม ไม่มีครับ โอเคนี่ไงทางลงใช่ไหม โอเคเอ้ยมีประตูเปิดได้ด้วย โอเค อย่ามาเซอร์ไพรส์นะ เฮ้ยชิ้นส่วนขา โอเค ลงมา ตกลงมาทายามอง20กล่องก็ไม่หาย <coughs> ทางนี้มืดครับไปไม่ได้แสดงว่าทางนี้อย่างเดียว only ต้องหากล้องของอุ้ย <sighs> คุณผู้ชม สะดุ้งอีกแล้ว แล้วผมไม่มีกล้องผมมันมืดนะเนี่ยนั่นไงอะไรอีกอะ โอ้ เฮ้ย คุณผู้ชมเมื่อกี้ผมตะโกนเสียงดังมาก ผมไม่รู้ว่าข้างห้องจะด่าผมหรือเปล่า ตกใจ ด้วยความสัตย์จริง คือ มันเกินไปอ่ะมันไม่ดีต่อหัวใจผมเลยอ่ะ นะมันมีผลต่อหัวใจ ไม่เคยหายไปได้สักที แล้วมันมืดแบบนี้ แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เราต้องมาตามหากล้องที่หายไป เราตอนนี้เราเป็นเหมือนกับแฮร์รี่พอตเตอร์ครับ ยังไงเหรอตอน Walrider กับกล้องที่หายไป ไม่ดีต้องเอ้ย แงะ ต้องเป็นตอน Asylum กับ โหแล้วข้ามมาแล้วที่ยังมืดนะ ต้องเป็นตอน Asylum กับ Camcorder ที่หายไป โอเค คุณผู้ชมมันมืด ไปเดินมา คุณผู้ชมครับมันมืดโคตรๆ เอาวะ ลุยเป็นลุยวะ ความมืดมันทำให้เราจินตนาการครับการที่เรามองไม่เห็นอะไรเลยคือสิ่งที่ ทำให้เรากลัวที่สุดครับกลัวยิ่งกว่าการ ได้เห็น มันกลัวยิ่งกว่าการได้เห็นเพราะว่า โอเค Find a way to the third floor โอเคครับการที่เรามองเห็นแค่นี้มัน อะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหมาแบบ triple มาแบบ triple มาแบบ triple kill เอาเข้าไม่ได้เอาจุกก่อนจุกเลยจุกเลย จุกก็มาโอ้ยมันดักว่ะ มันเข้าไม่ได้ครับผม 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 the third floor ทางเดิม เราต้องกลับไปทางเดิมเอาแล้วมึงมาทางไหนวะเนี่ยเอาลืม เอาวิ่งบนวิ่งบน วิ่งบน นึกว่าเล่นม้าหมุนอยู่ แหมมันไม่ได้ไหมล่ะ มัน the third floor the third floor ทางนี้ปะเนี่ยเอาไม่ใช่ the third floor อุ้ยมันยังไล่อยู่มันยังไล่อยู่ third floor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  อ๋อ shit ผมหาไม่เจอเลยครับผมหาไม่เจอเลยครับอุ้ย อีกทีร่วงอีกทีร่วงครับอีกทีผมร่วงครับ อีกทีผมร่วงครับ ทางนี้ครับ อ๋อ ผมตาย แล้วคือมันปิดไปแล้วนะอ๋อนี่ไงทางที่เรามาตอนแรกโอเคผมเจอแล้วเออว่ะตอนแรกมาไม่เจอ ตอนนี้เจอเอา ติดเฉยปิดประตูก่อนโอเค แล้วกล้องเราจะพังๆไอ้หมอนี่ไม่ทำอะไรเราโอเค มาทางนี้ครับผม โอ้ยแล้วลืมทางโอเคได้อยู่ทางนี้ โอเคทางนี้ทางนี้เรามาจากทางนี้แล้วเราขึ้นไปยังไงอะ โอเคกลับขึ้นทางเดิมได้สวยครับแค่นี้ก็ตามมาไม่ได้แล้ว แล้วเราก็กลับไปที่เดิม saving อย่ามีอะไรมานะมาชอบแบบเงียบๆแล้วมันก็มาแบบบึ้งเนี่ย คือ <laughs> อารมณ์แบบเหมือนหนังผีเลยอะแบบจะหลอกเราก็ต้องแบบทำเสียงให้เงียบก่อนเนี่ย ไม่โอเคเลยครับ <laughs> มันไม่ดีต่อจิตใจผมเลย โอเคเงียบแหละเงียบแล้วมองเห็นแบบนี้ไม่น่ามีอะไรครับ แล้วก็ วิ่งกันเลยทีเดียว โอเค ที่เดิม มันจะง่ายไหมล่ะมันจะง่ายแบบนั้นไหมล่ะ ไม่มีนะไม่มีอะไรข้างล่างนะโอเค ทางเดิมครับ ทางเดิมเลย ปึ๊บเอา กระโดดไม่ถึงขาสั้นอีกแล้ว อะไรวะ <coughs> เฮ้ยฟิตหน่อยดี <coughs> โอเค โดดโดดโดดฮึบ โอเคครับ squeeze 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 ขยับขยับขยับ น่าจะไปทางเดิมแหละ แต่ว่าตอนแรกมันไปไม่ได้เพราะว่าเราไม่มี camcorder ใช่ไหมมันไม่ให้เราไปแล้วนี้มัน พังไปแล้วจะถึงปะเนี่ย ถึงไหมเนี่ยอ๋อเราต้องลองครับผม เอ้าไม่ถึงเหรอ จริงปะเนี่ย ใช่เหรอวะ ตรงนี้ไงตรงนี้ใช่ไหมเอ้า <laughs> มันโดดตรงนี้ได้แล้วเราไปอ้อมซะไกลเลยโหคุณผู้ชม นี่ไง Find Father Martin in Administration Block เว้ย Administration Block เอ๊ะข้ามมาได้แล้ว ไม่ได้ ไม่แบตเตอรี่ แง่อยากได้ เซฟวิ่งอีกแล้วนั่นไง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  นั่นไงอย่าเชียวนะ นี่ อุ้ยหูล่วงไปทีนี่ตายเลยปะเนี่ย เอ้ยจะมีตัวอะไรมาตรงนี้ปะเนี่ย เราต้องหาในแบบ โพรงสุดอุ้ย ทางไรอ่ะ โอเคเราทางนี้ก่อน ผมได้ยินเสียงมันเป็นเสียงเอฟ sound effect อุ้ย เอาแล้วต้องไปทางไหนต่อ ข้างล่างหรือเปล่า ใช่ไหม อ๋อนี่ไง <laughs> อุ้ย ไม่ทำอะไรนะคนอย่าทำอะไรผมนะ อย่านะ โอเค
Only one way out. Only one way.
มีแค่ทางเดียวที่จะออกไปได้ ทางไหนอะ แบบว่า ออกทางนี้
How do you know you're not a patient?
นายรู้ได้ไงนายไม่ใช่คนไข้ซะหน่อย เอ้า ก็มึงบอกกูเมื่อกี้ไม่รู้ได้ไงวะ งงอ่ะเหมือนเหวออ่ะเหมือนหลอนนะเมื่อกี้ โอเค เสียงแบบนี้อีกแล้ว นั่นไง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 ปิดก่อนปิดก่อน เฮ้ยนี่ไงเราเริ่มกลับมาที่เดิม เดี๋ยวต้องรอมันพังประตูมาปะ อย่านะ มาดีก็มาดีเดเดเดก็มาดี ก็มาดีก็มาดี เนี่ยเฮ้ยทำไมมันยังมองไม่เห็นเราอีกเหรอ โอเค พอมันพังมาอุ้ยอุ้ยมันอุ้ย ผิดคาดผิดคาดอันนี้ผิดคาดอันนี้ผิดคาดเลยอันนี้ผิดคาดเลย ผมนึกว่ามันพังเข้ามาแล้วผมจะแบบ จุกออกไปได้อะมันติดมัน body block ผมอ่ะ โอ้ killer ตัวนี้มันฉลาดเว้ย ไม่หรอกผมโง่เอง <laughs> ผมก็นึกว่ามันจะแบบว่านี้ได้อ่ะโอเค โอเคปิดก่อน นี่ไง โอเคเข้ามาที่เดิมของเราอุ้ย รอบนี้มีคนว่ะ เราเริ่มใกล้ความจริงครับเฮ้ยเราเริ่มจะออกไปได้ตรงนั้นมีคนตายแสดงว่ามันให้เรามาทางนี้ administration เหรอ ตรงไหนวะผมจำไม่ได้วะ <coughs> ปึ๊บ แฟ้ม เฮ้ยติดอะไรเนี่ยโอ้โห เกมไม่อัปเดตเลยอ่ะเอ้าล็อก เอ้า ไม่ใช่ทางนี้แสดงว่าเราต้องไปทางที่แบบเป็นศพคนนะ ถามจริง ผมได้ยินเสียงโซ่ด้วยครับมันอยู่ข้างล่างเรานี่เอง เสียงมันแบบ เอ็ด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 เหมือนแบบชิงช้า เฮ้ยเฮ้ยกล้องอะไร เนี่ยทางนี้ที่เรามาตอนแรกเลยครับผมจำได้ ไม่ถอยออกไป เอ๊ะอย่านะ โอเคแล้วมาตายอะไรอยู่ตรงนี้วะ ต้องแบบโดนอีท่าไหนเนี่ย เจ็บจากแผลอย่างนี้เหรอ อ้าว ไม่ยอมลง เอ้าไม่ยอมลงอ่ะ เอ้า อะไรวะ เอามันไม่ยอมลงคุณผู้ชม ผมนี่ what the hell what the hell man เออ <laughs> แหมเกาะเป็นสไปเดอร์แมนเลยอย่างแน่น เฮ้ยตรงนี้ใช่ไหมคือ administration เราใกล้ความจริงแล้วเราใกล้จะออกไปได้แล้ว แฟ้มเก็บ ก่อน ประตูนี้ อ๋อเปิดไม่ได้ มีตรงไหนอีกไหมอ่ะ แสดงว่าไม่ใช่ห้องนี้หรอ บ้า จะไม่ใช่ห้องนี้ได้ไงล่ะ ก็ตอนแรกมันมาแล้วมันก็เซฟแล้วด้วย อย่าบอกนะว่า ห้องนี้ <gasps> ใช่วะ
You're here. Yes, I'm supposed to tell
อ๋อหลวงพ่ออันนั้นคือหลวงพ่อ เอ้าไม่ใช่ฉันควรจะบอกนายเกี่ยวกับที่อยู่ของกุญแจมันอยู่หลังแสงในโรงภาพยนตร์นายจำเป็นต้องดูหนังนั่นแหละที่ที่เขาทิ้งกุญแจไว้ Retrieve the key from the recreation hall เอากุญแจจากห้องสันทนาการกลับมานะครับ
I'm coming!
เฮ้ยหมอนี่เขาช่วยเรา This door need a key โอเค หาคีย์ครับผมหาคีย์ อยู่ตรงไหนนะ saving แล้วด้วย แปลว่ามีสิ่งดีๆรอเราอยู่ครับผม ตรงนี้มีบันไดนะแต่ว่าผมขอสำรวจก่อนแป๊บหนึ่งมีล็อกเกอร์ ให้เราหลบ โอเคขึ้นไป อย่าแอบมีอะไรแบบมาผลักเราแบบนั้นอีกนะแบบจังหวะแบบโฟกัสอะคือมันชอบแบบมา โอเคไม่มีครับ เอ้า อะไรวะเนี่ยอันนี้มันที่เดิม เป็นที่ให้เราจู๊กอย่างเงี้ยเหรอ อะไรวะ อ๋อมันตรงนี้ได้อ๋อมันไปต่อโอเค ว่าอันนี้มันล็อก ได้ดี ค่อยๆไปครับช้าๆได้พาสองเล่มงาม กระโดด โอเค อันนี้มันล็อก แหมถ้าออกได้ก็จบแบบ จบเลยอะ <gasps> จะบอกนะว่า มันรู้ นี่แต่คีย์แล้วคีย์อยู่ไหน ผมต้องการคีย์ ผมต้องการคีย์ คีย์ นั่นไง อุ้ย สำรวจก่อน คนตรงนี้ โอเคลงละ เซฟแล้วด้วย อ๋อคนที่เล่นเปียโนเมื่อกี้หาย แย่แล้ว หายนั่นไง
Exit interview recorded December 27th, 1985 in Los Alamos, New Mexico.
ออกจากหัวข้อการบันทึกเมื่อวันที่ 27 ธันวา 1985 ที่ลอส
Clearance Sierra Alpha, subject Dr.
อาลามอส นิวเม็กซิโก
Rudolf Wernicke, 14866.
หัวข้อเกี่ยวกับดร.รูดอล์ฟ เวอร์นิก
The films are real.
นี่คือเรื่องจริง
There was no alteration to the footage at all?
มีการตัด ต่อดัดแปลง ไหม
No trickery?
มีกลอุบายไหม
None.
ไม่เลย
In June of 1943, you recorded 3 instances of spontaneous bleeding.
มกราคม 1943 นาย บันทึก 3 ตัวอย่าง การทดลองจากการเลือดไหลโดย ธรรมชาติหัวข้อ
Half a dozen test subjects began to develop brain tumors.
ทดสอบจำนวนครึ่งโหลเริ่มต้นขึ้นเพื่อพัฒนาเนื้องอกในสมอง
Yes. The autopsies revealed that the tumors were pure lead.
ใช่จากการ ชันสูตรเปิดเผยว่าเนื้องอกนั้นเป็น สารตะกั่วบริสุทธิ์
It killed them?
มันฆ่าพวกเขาเหรอ
Can you explain why the results could not be reproduced in the United States?
นายช่วยอธิบาย หน่อยได้ไหมว่าทำไม ผลลัพธ์ที่ออกมาไม่สามารถทำอีกครั้งได้ในอเมริกา
I have my theories.
ฉันมีทฤษฎีอยู่หลายอย่างเลย
My homeland in those years.
จากบ้านเกิดในปีนั้น
It's impossible to understand
มันเป็นไปไม่ได้ เลยที่เราจะเข้าใจสิ่งที่พวกเรารู้สึก
the things we felt, what we believed.
สิ่งที่พวกเราเชื่อ
The overwhelming fear,
ความกลัวที่ท่วมท้น
ecstatic rage, and
ความปิติยินดี ความโกรธ และ
English words are insufficient.
จะให้อธิบายเป็นคำพูดก็คงไม่พอ
More than hope. The human mind in that environment is capable
ใจของคนเราในสภาพแวดล้อมนั้นมี
of extraordinary things.
ศักยภาพที่โดดเด่น
You're saying the experiment needed...
นายกำลังจะบอกว่าการทดลองนั้นจำเป็น
The proximity to death,
ความเฉียดตาย
to overwhelming madness.
เพื่อให้ความบ้าครอบงำ มีแค่การทดสอบ
Only a test subject who had witnessed enough horror
สำหรับผู้ที่เคยเห็น ความสยดสยองมากพอเท่านั้นที่จะสามารถเข้าถึง
was capable of activating the engine.
Do you believe your test subjects achieved something supernatural?
ได้ นายเชื่อ ว่าหัวข้อการทดสอบของนายจะทำให้เกิดเรื่อง
No.
เหนือธรรมชาติอย่างนั้นเหรอ
Do you think that they contacted something supernatural?
ไม่ นายคิดว่าพวกเขาติดต่อกับบางอย่างที่เหนือธรรมชาติงั้นเหรอ
Nothing is supernatural.
ไม่มีอะไรเหนือธรรมชาติหรอก
Then what was it? You said Project Walrider was a gateway.
เอ้า งั้น อะไรล่ะ
A gateway to what?
นายเคยบอกว่า Project Walraider เป็นประตู ประตูสู่อะไรล่ะ เออ นั่นดีประตูสู่อะไร จบแล้วเหรอ แค่เนี้ย เอาทิ้งไว้ให้สงสัยด้วย What the fuck โอเค ตอนนี้เราต้องหากุญแจใช่ไหม มันอยู่แถวๆนี้แหละ มันน่าจะอยู่ห้องตรงไหนสักที่ โอเค ทางออกคงไม่ใช่แหละ เพราะมันง่ายเกินไป เราต้องหาคีย์ครับ แล้วก็กลับไปที่ตรงนั้นน่ะ อุ้ย เปิดได้แบบนี้ พลังงานแน่นอน พลังงานแน่นอน 100% ครับผม ใครจะมาปิดเล่า
You have to find
อ๋อ
Only way.
คน มันมาหลบอยู่ครับผม เราก็นึกว่าพลังงาน เสียงอ๋ออะไรวะ ขึ้นข้างบน อาจจะมีพลังงานบางอย่างแฝงอยู่ในนี้ก็เป็นได้ล็อกชัวร์ เพราะว่ามันให้เราก้มครับผม อ่านเกมขาดจริงๆ เอาอีกแล้วซาวเริ่มมาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว โอเคมีแบตเตอรี่ให้เราด้วย อร่อยเลย เฮ้ย อร่อยบ้าบออะไรล่ะ เอาอีกแล้วทำสะดุ้งอีกแล้ว หายไปแล้วปะโถมาแค่เนี้ย มาเพื่อล็อกเราอะนะ โหโคตรแย่เหมือนบูลลี่อะเหมือนผมเพิ่งโดนบูลลี่ไปเมื่อ2 นาทีที่แล้ว อ๋อโอเค ห้องนั้นเปิดแล้วครับผม โอเคห้องนี้เปิดแล้ว อ้าวสควิสควิสโอเค มันมีทางให้ต่ออยู่ <coughs> ประหยัดแบตครับแบบ มีน้อยใช้น้อย มีเยอะใช้น้อย <laughs> เส้นทางของการออมเงิน กูพูดอะไรวะเนี่ย กูเริ่มพูดมั่วแล้วนี่แหละครับคนนอนตีสองคนที่ไม่นอนตอนตีสองก็แบบนี้แหละ เราต้องกระโดดยังไงเนี่ยกระโดดเกาะหน้าต่างนี้ใช่ไหม โอเคมาเสี่ยง เอ้ย เมื่อกี้ผมเห็นใครอยู่หน้าต่างอ่ะ แสดงว่าเราต้องกระโดดเกาะราวบันไดครับผมไม่ใช่กระโดดเกาะตรง อันนั้นมันทำไม่ได้เมื่อกี้ผมลองกด spacebar แหละ เนี่ยมันต้องแอบผลักเราอีกรอบแน่เลยอ่ะไอ้ โอเค อ๋อไม่ใช่มันคือเครื่อง โอ้ไปหมดแล้วหลอนหลอนจัดๆนี่ไงคีย์เราก็กลับไปทางเดิม โอเค เรากลับไปทางเดิมของเราครับผม นี่ไง เปล่าวะไม่ใช่ไม่ใช่นี่ ไม่ใช่อันนี้งงงงงงเริ่มงงงวย ผมเปลี่ยน reload ก่อนดีกว่ามีตั้ง9อันจะกลัวอะไรล่ะ ใช้ไปเถอะ เขาก็มีแบตเตอรี่ไว้ให้เราใช้ นั่นไงมันมาแล้ววิ่ง อะไรอ่ะ เฮ้ย จุกแป๊บจุกแป๊บโอ้ขนผมลุกสู้ครับตอนนี้ ลุกสู้เพราะกลัวนี่แหละโอ้โหไม่ได้อยากจะสู้อะไรกับมันหรอก โอเค this door นี้ได้ key เราได้ key แล้วไข เปิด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 ปิดเลยปิดเลยปิดก่อนโอเคปลอดภัย ตามมาไม่ได้ครับ Saving รัวๆเลยอ่ะ โอเค เดินมาเพื่อปิดเหรอ แล้วก็ไปนะ อ๋อ ต้องการแค่นี้พอใจแล้ว พอใจแล้วก็ไปนะครับ โอเคครับ งั้น part 7ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม